สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำของว่างทานเล่นที่ลูกๆชอบมากๆอีกเมนูหนึ่งครับนั่นก็คือเมนูปอเปี๊ยะโบโลน่าชีสครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับตัวแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยมีความกรอบนะครับส่วนไส้ข้างในก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับเวลากัดเข้าไปเนี่ยชีสมันก็จะเยิ้มออกมาเลยนะครับทานคู่กับโบโลน่าเนี่ยอร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับเป็นของว่างทานเล่นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นโบโลน่าวันนี้ daddy ใช้เป็นโบโลน่าไก่ของ CP นะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยครับ ต่อไปเป็นเชดดาร์ชีสชนิดแผ่นนะครับ daddy ซื้อมาจากแมคโครครับแล้วก็แป้งปอเปี๊ยะสำหรับห่อนะครับอันนี้ daddy ก็ซื้อจากแมคโครเหมือนกันครับสุดท้ายเป็นน้ำแป้งเปียกนะครับ daddy ใช้น้ำเปล่า100 มิลลิลิตรผสมกับแป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำแป้งเปียกกันก่อนนะครับ daddy ใส่น้ำเปล่าลงไปตั้งให้ร้อนนะครับจากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็เทแป้งมันใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนเร็วๆให้มันละลายกลายเป็นแป้งเปียกนะครับแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นเตรียมนำมาทาแผ่นปอเปี๊ยะได้เลยครับ เรามาเริ่มห่อกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแผ่นปอเปี๊ยะมาวางก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำโบโลน่าแล้วก็ชีสมาวางซ้อนกันครับ แล้วเราก็ม้วน ขึ้นไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็พับจากขวามาซ้ายแล้วก็ซ้ายมาขวานะครับม้วนต่อไปนะครับแล้วสุดท้ายเราใช้น้ำแป้งเปียกเนี่ยทาให้ทั่วนะครับแล้วเราก็ม้วนทับไปเลยนะครับตัวแป้งเปียกเนี่ยมันจะช่วยผสานให้แผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยมันติดกันแน่นขึ้นนะครับเวลาเราไปทอดมันก็จะได้ไม่หลุดครับ นี่นะครับวางแผ่นปอเปี๊ยะตามด้วยโบโลน่าแล้วก็ชีสนะครับจากนั้นม้วนขึ้นไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็พับด้านขวาแล้วก็พับด้านซ้ายจากนั้นเราก็ม้วนลงไปครับ สุดท้ายทาด้วยแป้งเปียกนะครับแล้วก็ม้วนทับไปเลยครับมันก็จะได้ปอเปี๊ยะสำหรับทอดแบบนี้เลยนะครับเวลาเราไปทอดเนี่ยแผ่นปอเปี๊ยะก็จะไม่กางออกจะไม่หลุดออกด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตั้งให้พอน้ำมันแค่อุ่นๆนะครับจากนั้นเราก็นำปอเปี๊ยะเนี่ยลงไปทอดได้เลยครับไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวใส่ลงไปแล้วตัวแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยมันจะสีเข้มแล้วก็ไม่สวยงามนะครับพอน้ำมันเริ่มอุ่นๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปทอดได้เลยครับเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนปอเปี๊ยะเนี่ยเหลืองกรอบแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับเวลาเราทอดเนี่ยเราต้องคอยกลับตลอดเวลานะครับไม่งั้นเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยด้านหนึ่งจะสีเข้มแล้วมันจะไม่สวยงามครับนี่นะครับพอแป้งปอเปี๊ยะเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันหรือไปวางบนกระดาษซับมันก็ได้นะครับมันก็จะช่วยซับน้ำมันให้แห้งเร็วขึ้นครับ พอเราพักสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นทานได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยมีความกรอบ ด้านในก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ ตัวชีสเนี่ยเวลามันโดนความร้อนแล้วมันจะละลาย แล้วก็จะฉ่ำเยิ้มแบบนี้เลยนะครับ ทานคู่กับโบโลน่าเนี่ยอร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูทานเล่นๆที่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยรสชาติเค็มๆมันๆนะครับ จิ้มกับซอสมะเขือเทศหรือมายองเนสก็เข้ากันนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ